ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
เก็บใส่ทุกคน ยัง กิ้วกิ้วกิ้ว โอ้ยมากันหลายเลย Hi everyone everything suitable today tonight นะทุกคนมันเจ๊ขาวกับมา อาศัยอยู่บ้านบิ๊กใหญ่เป็นมือที่สามเลยนะทุกคนคือมา มาปักเซ่แหละมาพักอยู่บ้านบิ๊กใหญ่มือที่สามนะก็สบายดีเด้อนะ หายสบายดีแหละกับมือนี้เจ๊ขาวกับเข้าครัวเก่าเลยนะทุกคนเข้าครัวทำอาหาร เฮ็ดใช่เพราะว่ารอทีมงานมาตอนนี้ก็มีคือทำน้อยบ้านนาคนก็มาเลยทุกคนเพิ่นก็เอาอย่างต่อ มาน้อยเอายังมาให้อ้ายเจ้า
ปลาดุก
ปลาดุกมานี่ทำน้อย
สวัสดี เอฟ ซี ช่องเจ๊ขาวเนาะมื้อเฮาก็สิมา
มาเอาการมือทับอิแต่ว่าเอาถ่ายน้ำกันเนี่ย
มาดินน้ำเจ๊ขาวเนาะพี่น้อง
ฮะที่เป็นลูกมือข่อยบ่
เออ
สิตามมาทวนครับปิ้งไก่กินแล้วปิ้งไก่ข่อยทางนี้มีปิ้งไก่พร้อมด้วยนี่
ยัง
อันนี้มี มีปิ้งไก่จะมาจะอุ่นปิ้งไก่เอามาแต่มืออย่างก่อนมือที่เจ๊ขาวมาแต่สวรรค์นั่นแหละ มาแต่เชโนบอกพีเห็นบอกเห็นบ่าวบ่าวทำหน่อยตื่นเต้น
เว้ย
ตื่นเต้นกันเลยบ่าวพิษบ่าวเธอ
โอ้เป็นตาแสบเด้อ
แซ่บกว่ากินเลยแหละ
อืม
เอามาให้กิน จะตำมะฮงก็ตำมะขั่วก่อน อ่าดิ้นแล้วแล้วก็มีอาหารอีกอันหนึ่งนะทุกคนนี่ใช้เบิ้ง เว้ยห่อนห่อนจังไร ห่อนเด็ดอันนี้ห้องมีกวน นี่ปลาสมทุกคนว้ายลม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 โอ้ย เห็นลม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 แท้ๆปลาสมนะทุกคน เมื่อกี้นี่มาหน่อยมาดูอันนี้ยันนั่นนะ ปลาสม เห็นหน้าเขาอยู่ปะ
แจ้งไม่แจ้ง
แจ้งอยู่ปะ
แจ้ง
อาบาเจียคือบสบายดีก่อน
เออเออเอาสวัสดี
สบายดีก่อนก็บตับมาคุ้งให้กินได้ตับมาสวยกินได้
สวัสดีสวัสดี
สบายเมื่อนี้แบบว่าโอ้ยมานผู้ชายเมื่อนี้ฮะ
นี่ดูได้เลย
มือเว้นนี่กับบ่าวสกลมาอากอยมาหาตอนแรกกับบ่าวเจียบ่าวคำน้อยมาหามานเฮงกระตู กูจักไปมาจะโดนเนี่ยได้มาปักเซ น้ำน้อย
อืม
มีแต่อือกับอือนี่กัน เปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเนี่ยอื่นดีกว่ามีแต่อืออืออือตัดคลิปอยู่วะ
เขาว่าบ่เป็น
เดี๋ยวว่าบ่เป็น อ่ะมันว่ากับเจียเขาบอกเป็น
นะ
ว่ากับเจียเขาบอกเป็น
แบบ กับเด็กน้อยกับยังแบบรุ่นผู้ใหญ่แบบ
โอ้
แบบบ่เป็นผู้เว้า
เขินในอายบอกหรือว่าอย่างไรอ๋อมันเขินในอาย
แม่น
มาตั้งบักถั่วนะทุกคนเจ้าหน้าก็ตัดไก่ไปไปนั่นแหละ เพราะว่าทีมงานจัดทางวันยังโบมาหลายคนนะบาโต้กับเพิ่นไปยังกับไปเตะบ้าน ขับสีกับซาหน่อยกันเพิ่นไปถ่ายคลิปอยู่ในแคมป์ของเลยมันมีเทศกาลส่งเฮือเด้เพราะว่าเจ๊ขาวกับมืออื่นเราสิไปเลาะอยู่ สิขับรถเลาะผู้เดียวคันแบบดอลลี่กับบิ๊กใหญ่บ่นะนะ บ่ว่านะ ไม่ยังอยู่บ้านอยู่จะคนทำน้อย
ฮะอยู่ผู้เดียว
บ่ว่าเจ้าบ่ย่านว่าอยู่คนเดียว
ย่านอยู่ดอก
เจ้าบ่ย่านผู้สาวไปข่มขืนเจ้าบ่ ฮะ
อุ้ยผู้สาวย่าน
เอาเป็นได้จังหวัดนั้นนั่น บ่ย่านผู้สาวข่มขืนเจ้าเหรอ
ผู้สาว
อาหารเฮามื้อนี้ก็มีสามอย่าง ตำมักถั่วปิ้งไก่ และกา ทอด ทอดปลาส้ม ทอดผสมทอดแต่เมื่อวานนี่แหละมื้อนี้แบ่งไว้แล้วก็มื้อนี้มากินอีกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทอดโลหนึ่งเลยทุกคนมันก็เลยหลายนิดนึง ก็เลยมากินอีกแบบอีกมื้อหนึ่งก่อนบิ๊ก บ่ทำน้อยเพิ่นเอาปลาปลาดุกมาอย่างก็มาให้อ้ายเพิ่นจังหน่อยสิให้เจ๊ขาวก็เลยให้เบาเจียคั่วแล้วมื้ออื่นสิทอดให้ทุกเพิ่นนะนะ ประหยัดเงินไปอีกหลายรอบเลยทุกคนเนาะ นาว <laughs> มักเล่นเรือเท่านี้ทุกคนเพราะว่าเมื่อวานไปเมื่อวานไปตลาดแต่บ่ได้ซื้อมามักหน้าก็ว่าสิซื้อก็บ่ได้ซื้อมาซื้อแต่ปลาส้มกับ เครื่องพวกผักเทียม หัวหอมและ มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเจ๊ขาวกับ มาแล้วก็ถามว่าฮู้จักทางไปบอกฮู้จักอยู่หากมัน จักในใจมันแบบว่าบ่กล้านะ กินข้าวแลงนำกันเด้ ปลาแดกกับปลาแดกอันนั้นนะ ปลาแดกต้องตวงซื้อเป็นขวดมา บ่มีโซพานัวมื้อนี้ใส่หลายโพดลืมลืมเบิ่งจริงใส่ปลาแดกหลายโพดมันก็เลยแบบตำมันก็เลยชั่วขึ้นมาใส่โตเลย แล้วแล้วนี่ เฮ็ดไปน้ำล่างไปน้ำมันจังอันนั้น นี่ทุกคน ตำบักถั่ว คันคันในเห็ดแบบโบราณมันจะกองๆนะเห็ดเป็นน้ำล่างเป็นน้ำมันก็สะดวกสบาย ปิ้งไก่ทุกคน อุ่นก่อนใส่ไมโครเวฟตัดก่อนนะทุกคน โอ้ มีดใหญ่เพิ่นดิสเลย ใหญ่กับผมมี กินหลายคนเด้
ยังไปเหรอ
ฮะ
เครื่องใน
เครื่องในเอาเครื่องในออกมาเนี่ย หรือว่าพอแหละเครื่องในเอาไว้มืออื่นก็ได้เอาไม่นะเอาไว้กินมืออื่นสักเครื่องในเราจะกินแต่บอกมันมีหลายอย่างเลย
อืม
ประหยัดเงินไปเลย
แม่น
ช่วงนี้เขาหาเงินมาได้เอาไว้เงินไปให้บางเกียปันสล็อตเนาะ
อืม
ถูกต้องป่ะ
เออ
ไปอุ่นก่อนนะทุกคน
อุ่นก่อนเขาได้ตู้เตาอบ
เข้าไมโครเวฟก่อนนี่ใส่บะหมี่พริกไก่นี่
แล้วใช้ชีวิต
ที่เขาใส่ไมโครเวฟกันเดิม นี่แล้วแล้วนี่ ของเฮาตะบักทั่ว จังนาปิ้งไก่แล้วเข่าออกแล้ว กินข้าวสามัคค
มาที่เจ๊เขามาที่
ี โอ้ตายแล้วตายแล้วแต่อีต้นเนาะ
ข่อยบ่ทันยะข่อย
เพิ่นชกเสียนั่นเนาะ ข่าวเขาอ่อนแล้ว
เอาเลย
อ่อน
กินเลยดิ
ใครมา
มุตา
เอา
ผมกินถั่ว
เสียงเกลียด
จะมาให้ให้เกียนนวดให้
เกียร์หัวเข่า เตียงนวดยังเศร้า
อืม
นวดกับคนตาบอดให้เก็บกูเก่าเห็ดข่อยจนห้องตายบาบาบ
คัน
อืม
บีบแล้วก็จะ
ข้าเจ้าสะใจเลยครับเพื่อนนักห้องดังเลยโน้
มันก็จนห้องตายไป
เบิร์ดชื่อน้ำก้อนมาแล้ว
ขอโทษโทษโทษนี่เดี๋ยวของอ่ะ
โอ้ยเนาะ
ใกล้บอขี่ออกไป
บ่ไกลหรอกนี่ซื้อเพิ่มอีกก็มี
บัก
อืม
ใกล้ๆครับ
เราไม่มาเลยไปซื้อที่เขาเลย
เออโอเคอยากได้อยากฟังคำนี้แหละ
ไก่แซ่บ
อืม
ปิ้งไก่
กินเท่าไรจำใส่ไปซื้อ
ได้อยู่บ่ได้
ได้บ่ละ
ได้บ่ได้
เป็นผู้กำกับบ่ นะ ในในใน
ได้อยู่บ่
นี่ก็ ทำน้อย บุญจะเรือให้ทำน้อยนะ
โอ้ยมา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 
นะนะ
เอ๊ะ
จ้าบอกปิ้งไก่กันยังไปเลยมา
บ่อืมมันทำไม่ได้ได้ทำน้อยนะ
นี่หามหน่อย
มื้อนี้กินทอดปลาดุก กินอยู่จะบ่ปลาดุกนะ
รู้มีตัวไงเนาะ
นะ
รู้มีตัวไง
แบบนั้นพอดีจะ ทอดแบบทอดแบบเอือกไปแล้วก็ทอดไปมื้ออื่นทอดแห้งๆนิดนึงนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
เอา
สินะหมา เอารอดออกไปนอกกูมา
แบบครอบครัวอบอุ่นเลย
เฮ้ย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 
ออกได้โอ้ย
เราจะไปตีมันมันกลับคืนมาเลย
เอา
เหนื่อยเด็ก บ่ได้อา
อย่าไปไป เอา
เออ
เอา
หมาบ้านนี้รักหลายทุกคนจะหน่อย
ไปไป
เอานี่
ไข่เบิ่ง
เอาไป
ออกลูกมาใหม่แม่เดียวแปดโต จะดกบดก
สิบสามตัว
ไปไปล้างบ้านไปล้างบ้านเขาล้างบ้านที่เรา
นี่อันตัวนี้
เอาตัวนี้
กลับไปทำถ้วย
เด็กเมะที่ซิดยืนนี่ได้ เมะ เมะ
ลูกหละโมแมนลูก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 หัก
ลูกรัก
ลูกรัก
อืม
ไม่จะกินนะเอา
อืม
ละมันนี่มากินข้าวกับถุง
ข้าวปุ้นจะเป็นมันแท้ๆข้าวปุ้นกัน
มานั่ง
มือกับบแซ่บแล้วติดเลย
จะพูดยัง
บอล
บริเวณจัดการ
ข้าวปุ้น
แต่เบิ้ลล่ะ
บริหารซื้อมามือเว้นเนี่ย
ฮะ มาเพชร
จังไง
ไม่น่ะ
เบิ้ลเลย
เอากินดิ
บอ
อาหารกินเคย
ไปเห็นนี่ ไปเห็นบอบี้
มันเพชรนี่ดิกินเบิ้ล
อ้าวไปเห็ดฟรี
อืมโอเค
ทำหน่อยเลยสามี
ไปเอาไปที่
เราก็เจาะไปหน่อย แน่ป่ะ
บอเจียจองไปแล้วไม่ได้
ไม่ได้บอกไปนอกบอกไปนอก
นอกเลย
บอกแล้วบอกแล้วได้อยู่ผมอยู่แล้วหน่อยผม
ยกให้ทำน้อยปะ
โอ้
เขาโตผม
บอกแล้วในคลิปบอโต้ผม
นั่นที่โตผม
เจ้ายกให้ทำน้อยปะ
อืมแล้วหน่อยว่าเอาอยู่แล้วมาขายกินเขาเป็นไก่เลย
เอาปะ
พยายามจะเอาไปว่า
โตว่าตัวเองมา
อืม รู้สึกว่าเนื้อหอมได้ไหมนี่
อืม
บอเจียกับมากบามน้อยกับมาก
ว้าวมา
บามมาเอิง เจ้า
ด้านไหนนี่
ไม่อยากเค็มนะ ต้องใส่ไว้เป็นมือ
เอาน้ำหน่อย น้ำหน่อย
มันต้องล่างนะ
ล่างแล้ว
ล่างหูหัวก็อยู่แล้ว
ต้องบุรุษปูนว่ะ
บอกมาจะรถเหรอ
จะเอา
จะมาโดนมาเจีย
จะเอา
มาเมื่อกี้เนี่ยเข้าข้างนอก มันเขาไปหาเพื่อ
โอ้
โอ้บ่ธรรมดาเด้อหำน้อย
หาโตได้ตัวเจ๊บ้าน
เตะกับไผ่
อืม
เตะกับไผ่กับพวกเผิกบะ
จับบ่จับ
เอาไปมาเปลี่ยนจ้ะ
สีบ่มา
มึงคือบทแรกเนี่ยคำซีบ่มาบะ
บ่จ้าเด็ก
ยังไม่ได้โทรหาทางครับกัน เหมือนทีมงานนำบกบ
มาเนาะมันตื่น
ไปแล้ว
เห็นเพิ่งก็ว่าสิมาจะสิมาหรือบ่ บ่มาเหรอ
มาบีมันได้
จะคู่หู
มันได้บอบี
เอ
ตัวมันคือก็ถึงก็ไล่สดนะ
แบบ
อืม
เนื้อโตสิไหลวะ
อ่ามันก็เลย
เอาเลย ปลาสมแซ่บๆไม่หักสมโพดแซ่บหักมันสมโพด
บ่บ่สมผลดอก
ไม่ยังตึงตึงตึง
มาเบ้ มาเบ้จ้าของไม่ได้
คนฟังนึกว่าเอิ้นบาบิ๊กแต่ทำอิฐฮะ
อืม
ฟังดีๆพอบิ๊ก พอบิ๊ก
ยาได้ยา
มาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเนาะ โอ้ยลูกคนกันหลายๆอยากเข้ามากินฮะ
ที่เขาผมเคยเห็นทำหน่อยเนาะ
ฮะ
ผมเคยเห็นบ่
เคยเห็นสามสี่รอบเนาะ
โอ้
อ่าตอนแต่งตัวพี่บ่าวไปมากเลยจ้ะ
ก่อนต้องก่อนแต่งตัวพี่บ้าอีก
อืม
ตอนก่อนแต่งตัวพี่บ้าวันเกิดบอมาเมื่อวันเกิดโมไปวันเกิดกันเนี่ย
มันเกิดจะไปมาก
โมเมนจะวันยังก่อนผูกแขนยังยังก็
มันจะไปไม่กล้าเหรอ จะไปมากเลยมากบ่
บอผูกแขนสิไปอเมริกากลับมาเนาะแล้ววันเกิดจะกลับมา
อืม
อืม
แล้วก็ยังอีกวันหนึ่ง
มันเกิดมาละจะไปมาก
แม่
อืม
ต้องเกิดจากเลยมา
อืม
นะทุกคนกินไปเมาไปเขากินก่อนเพราะว่าคันจะเมาไปมีกล้องอันเจตอนนี้คนอาย
โอ้บ่
คำใหญ่นะทุกคนนะจะแม่ก็เจอกันอีพีหน้านะมันนี่ก็ กินมะม่วงลินลินมุมีทั้งหลาย
อืม
มาใส่บ้านเขาจะอยู่กับไทย ไทยเจ้าของบ้านนำบ๊ายบายสบายดี
บาย
อ่า